วันนี้มาเจอกับคุณครูฝ้ายในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาต่อจากที่คุณครูสอนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ คุณครูฝ้ายจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ จากที่เมื่อวานทำหน้า แปดสิบแปด แปดสิบเก้า วันนี้จะเป็น เก้าสิบ กับ เก้าสิบเอ็ด นะคะ โจทย์ปัญหาตอนที่สองนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่แล้ว พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ต้องอ่านโจทย์ก่อนนะคะ ว่าโจทย์สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ มีอะไรกับสิ่งที่โจทย์อยากรู้หรือสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ ใครอ่านได้แล้วพยายามอ่านนะลูกนะ โต๊ะตัวที่หนึ่งยาวสี่เมตร นำโต๊ะตัวที่สองมาวางต่อกับโต๊ะตัวที่หนึ่งได้ความยาวรวมเก้าเมตร คำถาม โต๊ะตัวที่สองยาวกี่เมตร โอ้โห บอกเลยว่ายาก วันนี้ part นี้ยาก แต่เราจะทำให้มันง่ายค่ะ อ่า มันจะง่ายขึ้นอย่างไงคะ อ่า ทำให้กลายเป็นรูปภาพค่ะ นั่นเอง อ่า สิ่งที่โจทย์บอกเขาบอกว่าเขามีโต๊ะหนึ่งตัวนะคะ โต๊ะตัวแรกยาว นี่โต๊ะแบบนี้นะคะ ยาวกี่เมตรคะ อ่า โต๊ะตัวนี้ยาวสี่เมตร ความยาวเขานะคะ เขาบอกแล้วเสร็จเขานำโต๊ะที่สองมาวางต่อกับตัวที่หนึ่งนะ อ่า อีกตัวนึงมาวางต่อเลยค่ะ ฟึบ พอมาวัดตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวที่สอง มันได้ความยาวรวมเก้าเมตร อ่า เข้าใจไหมคะ อ่า พอวาดเป็นรูปแล้วเข้าใจมากขึ้น เห็นไหม แปลว่าถ้าวัดตั้งแต่วัดตัวเดียวอ่ะยาวสี่เมตร แต่พอวัดสองตัวรวมกันได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้เก้าเมตร คำถามอยากรู้ว่าโต๊ะตัวที่สองยาวกี่เมตร ทำยังไง ทำยังไงคะ ก็ดึงโต๊ะตัวแรกออกถูกไหม มีคนบอกว่าออกหนูก็เอามาวัดแค่โต๊ะตัวแรกค่ะ สมมุติเราบอกมันไม่มีไง สมมุติเราไม่มีอ่ะ ไม่มีที่วัดมา ไม่มีไม้วัดอ่ะ รู้แค่ตัวแรกยาวสี่เมตร แต่ตัวที่สองเราไม่รู้อะว่ายาวเท่าไหร่ ทำยังไงคะ แต่รู้ว่าถ้าวัดรวมกันได้เก้าเมตรนะ เออ ทำยังไงคะ ก็ความยาวเก้าใช่ไหมคะ เก้าเมตรนี่คือยาวทั้งสองตัวยาวเก้าเมตร ตัดสี่เมตรออกไปค่ะ ตัดสี่เมตรออกทิ้งไป ก็คืออะไรคะ ประโยคสัญลักษณ์คืออะไร เก้า ลบสี่นั่นเอง ถูกไหมคะ ยาวทั้งหมดเป็นเก้า ตัดโต๊ะตัวแรกออกไปสี่เมตร ก็จะเหลือโต๊ะตัวที่สองตัวเดียว ถูกไหม เก้าลบสี่ได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้ห้าค่ะ นับสี่นะคะ ไปหาเก้านะคะ เวลาลบเลข หรือจะชูมาเก้าแล้วลบออกสี่ก็ได้ ได้ห้าเมตร จากนั้นตรงตอบด้านล่างโต๊ะตัวที่สองยาวห้าเมตรนะคะ ตอบเป็นเลขไทยค่ะ ยากไหม ต้องมองให้เป็นภาพนะคะ มันจะทำให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้น เขาเรียกว่าการวิเคราะห์โจทย์ โอเคนะคะ นักเรียนจะวาดรูปโต๊ะไปด้วยก็ได้นะ หรือไม่วาดก็ได้ แต่วาดก็จะทำให้เราเข้าใจ นักเรียนจะวาดเป็นแค่สี่เหลี่ยมธรรมดาก็ได้ค่ะ โอเคนะ ใครไม่ทันกดหยุดนะคะ ใครทันไปต่อเลย ต่อไปค่ะ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นที่มาใช้ผูกผมผูกของขวัญนะ เขาจะมาลักษณะเป็นม้วนนะคะ เราจะใช้เราค่อยดึงออกนะคะ โอเค มาอ่านโจทย์เลยค่ะ แม่มีริบบิ้นอยู่ม้วนหนึ่ง หลังจากใช้ไปแล้วสี่เมตร ยังเหลือริบบิ้นอยู่หกเมตร ถามว่า เดิม ริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตร เดิมก็แปลว่าตอนแรกมันมีเท่าไหร่ โจทย์ก็สร้างความยากนะคะ เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะ มีริบบิ้นอยู่ม้วนหนึ่งถูกไหมคะ แล้วเขาก็ดึงไปใช้อ่ะ ดึงไปใช้เท่าไหร่คะ สี่เมตร ทำให้ยังเหลืออยู่ในม้วนเท่าไหร่คะ หกเมตร อ่ะ ครูฝ้ายทำเป็นภาพให้ อันนี้คือริบบิ้นของเรานะคะ อ่ะ ตัดออกไปใช้สี่เมตร ถูกไหมคะ แล้วเหลืออยู่ที่ในม้วนเท่าไหร่คะ หกเมตร ก็ถามว่าตอนแรกมันมีอยู่เท่าไหร่ ทำยังไงคะ ก็แค่เอาริบบิ้นสองอันนี้มาทำไมคะ เอามาต่อกันเอง กลับมาต่อเหมือนเดิม ก็จะรู้ว่าตอนแรกมันมีเท่าไหร่ถูกไหม เออ เพราะนั้นหมายความว่านำหกกับสี่มาทำไมกัน เอามาต่อกันแปลว่าไง เอามาอะไรคะ เอามาบวกกันนั่นเอง ก็จะได้เป็นริบบิ้นแบบแรกเลยใช่ไหมคะ เหมือนย้อนเหตุการณ์ เพราะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สี่บวกหกค่ะ หรือหกบวกสี่ก็ได้ ได้เท่าไหร่คะ อ่า สิบนะคะ คู่สิบเลขง่ายมาก ตอบสิบ ตอบสิบ จากนั้นนำสิบอันนี้มาเขียนต่อในอันนี้นะคะ คือเดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ ตรงคำว่าตอบ จำไว้ต้องตอบเป็นเลขอะไรคะ เลขไทยค่ะ โอเคนะ ใครไม่ทันกดหยุด ใครทันไปต่อเลยค่ะ ต่อไปข้อนี้คือความยากครูฝ้ายก็ทำเป็นภาพมาให้เด็กๆเห็นให้ชัดนะคะ อ่า มาตีโจทย์ให้แตกกันดีกว่า โจทย์เขาว่าไงบ้างเอ่ย อ่า มาดูนะคะ สิ่งที่โจทย์บอก พ่อขุดหลุมปลูกต้นไม้ไปแล้ว แปดเซนติเมตร พ่อต้องขุดเพิ่มกี่เซนติเมตร อันนี้สีใช้สีผิด จึงจะได้หลุมลึก สิบห้า เซนติเมตร อ่า สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ พ่อต้องขุดเพิ่มอีกกี่เซน ถึงจะได้ตามความต้องการ สิบห้า เซนติเมตร อ่า มาเป็นภาพนะคะ เวลาจะขุดปลูก อ่า เวลาจะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆนะ ต้องขุดหลุมที่ดินก่อน อ่า มาดูค่ะเหตุการณ์ พ่อก็ขุดหลุมนะคะ ฟึบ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  ชึบชึบ อ่า ได้แปดเซนติเมตรแล้วจ้ะ แต่แปดเซนติเมตรใส่ต้นไม้ไม่ได้ เขาต้องการให้มันลึกเท่าไหร่คะ ต้องการให้มันลึกทั้งหมด สิบห้า เซนติเมตร อ่ะ ดังนั้นหมายความว่าไง ตรงเนี้ยขุดไปแล้ว แปด เซนติเมตร ถูกไหมคะ อยากรู้ว่าต้องขุดต่อเพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ย ลึกอีกเท่าไหร่ ถึงจะได้ สิบห้า เซนติเมตร อ่า ทำยังไงคะ ความลึกที่ต้องการคือ สิบห้า เซนติเมตร แต่ได้แค่ แปด เซนติเมตร เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าขาดอีกเท่าไหร่ ทำยังไงคะ น่าจะเป็นเลขมากหรือเลขน้อยลูก ต้องเป็นเลขน้อยเนาะ เพราะขุดต้องการ สิบห้า แต่ขุดไปแล้ว แปด เพราะฉะนั้นต้องเป็นเลขที่น้อย นำเลขสองตัวมาทำไมกัน อยากได้เลขน้อย เออ นำมาลบกันนั่นเองค่ะ เนาะ ต้องการ สิบห้า แต่ขุดไปแล้ว แปด เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์คือ สิบห้า ลบแปด เท่ากับสี่เหลี่ยม ข้อนี้ทำต่อเองเลยนะ ครูฝ้ายเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้แล้ว โอเคไหมคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนตอบข้างล่างเป็นเลขไทยด้วย โอเคนะคะ ลบได้นะ นับแปดไปหาสิบห้านะคะ กำมือนะ แปดแล้วเก้า สี่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่ ใส่คำตอบนะคะ ตรงตรงนี้ แล้วนำคำตอบตรงนี้มาตอบเป็นเลขไทยด้านล่างนะคะ ไม่ยากนะคะ โอเค ใครทันไปต่อ ใครไม่ทันกดหยุดนะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ มาอ่านโจทย์ก่อนว่าโจทย์เขาบอกอะไรเรานะ โอเค มาดูค่ะ ค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งต้องการสร้างหอกระโดดสูง สร้างไปแล้ว สาม เมตร ยังเหลือต้องสร้างอีก แปด เมตร ถามว่าค่ายลูกเสือต้องการสร้างหอกระโดดสูงให้มีความสูงกี่เมตร อ่า หอกระโดดสูงคืออะไรเด็กๆรู้จักไหม มันเป็นเหมือนตึกนะคะ สูงสูง แล้วแต่ความสูงที่เขากำหนดขึ้นมา สร้างไว้ทำไม เพื่อวัดความกล้าของคนที่ขึ้นไปนะคะ ว่าสามารถจะกล้ากระโดดลงมาไหม ซึ่งต้องมีอายุที่ผ่านอย่างเด็กแบบเรายังกระโดดไม่ได้ ใช่ไหมคะ อ่า อาจจะเป็นพี่มัธยมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เวลาไปค่ายลูกเสือถึงจะได้ไปกระโดดหอสูงแบบนี้ ซึ่งการกระโดดหอสูงอยู่ดีขึ้นกระโดดเองได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องมีคุณครูนะคะ เขาเรียกว่าคุณครูฝึกนะคะ ใส่อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยนะคะ ตัวเซฟนะคะ รัดตัวนะคะ เวลากระโดดไปเราจะจับเชือกนะคะ แล้วก็กระโดดลงไป แล้วก็จะเป็นสลิงสามารถปล่อยตัวมาได้ อันนี้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ มันมีหลายแบบ แต่นักเรียนจะอยู่ดีไปกระโดดเองไม่ได้ ตอนนี้ต้องมีคุณครูฝึกอยู่ด้วยเสมอ แล้วอายุนะคะ ยังไม่ถึงก็ไม่ยังไม่สามารถเล่นได้นะลูกนะ อ่า คราวนี้หอกระโดดสูงก็เหมือนตึกนั่นแหละ อ่า เขาบอกว่าเขาอะสร้างไปแล้วสามเมตร เห็นไหมคะ อันนี้คุณครูฝ้ายวาดให้ดูแล้ว สร้างไปสามเมตรเรียบร้อย จากนั้นทำไมต่อ เขาบอกว่ามันต้องสร้างต่อเพิ่มอีกนะ สร้างต่อเพิ่มอีกแปดเมตรนะ แต่ยังยังไม่ได้สร้างหรอก แค่บอกไว้เฉยๆว่าเดี๋ยวอันนี้ส่วนเนี้ย เดี๋ยวจะสร้างเพิ่มแปดเมตร เขาเลยอยากรู้ว่าสรุปแล้วหอกระโดดสูงนี้ทั้งหมดเนี้ยที่จะสร้างเสร็จแล้วอ่ะ มันจะสูงกี่เมตร ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ทำยังไง ตอนนี้สร้างเสร็จไปแล้วแค่สามเมตร เดี๋ยวจะสร้างต่ออีกแปดเมตร อยากรู้แล้วว่าทั้งหมดนี้สูงเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ อ่าทำยังไงคะ ไฟใบแล้ว เออนำมาบวกกันนั่นเองถึงจะได้ความสูงทั้งหมด ถ้านำมาลบกันแปดลบสามเหลือห้าก็มันจะใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ เขาต้องการสร้างเพิ่มอีกแปดนะคะ เพราะนั้นก็นำแปดกับสามมาทำไมคะ บวกกันจึงได้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ สามบวกแปดเท่ากับสี่เหลี่ยม ข้อนี้นักเรียนทำเองค่ะ เอาแปดนะคะ ไว้ใจแล้วก็นับต่อไปนะคะ อีกสาม ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่ใส่ตรงนี้ ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้อย่าไปยุ่งกับเขานะ ประโยคสัญลักษณ์ต้องปล่อยเป็นช่องสี่เหลี่ยมว่างๆนะลูกนะ อ่าแปดกับสามได้เท่าไหร่ ใส่ตรงนี้ จากนั้นได้เท่าไหร่คะ ได้คำตอบตรงนี้แล้วก็เอามาใส่เป็นเลขไทยตรงด้านล่าง โอเคไหมคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้สี่ข้อยากไหม อ่า ถ้าเราฝึกทำโจทย์บ่อยๆฝึกอ่านนะ มันก็จะไม่ยากนะคะเออค่อยๆเขียนค่อยๆทำคิดตามนะคะ ใครสงสัยเปิดย้อนคลิปไปดูได้ ใครจดไม่ทันกดหยุดไว้ได้ ไม่ยากคุณครูพาทำหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้จบหมดแล้ว บทนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทบทวนแล้วก็ทำแบบทดสอบกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย